หาเงินฟรี หนึ่งร้อย ดอลลาร์เข้า PayPal บี ที ซี Wallet ฟรี สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมแนะนำเว็บดีๆนะครับ ซึ่งเป็นเว็บเปิดมานานแล้วครับ แล้วก็จ่ายจริงด้วยนะครับ แต่ว่าต้องใช้เวลาหน่อยนะครับ ก็คือตัว Pop Spin นี่แหละครับ ถอนอ่าเข้า PayPal ก็ได้ Skrill Neteller แล้วก็มีอ่า บี ที ซี Wallet ด้วยนะครับ ขั้นต่ำก็คือมัน หนึ่งร้อย ดอลลาร์เนาะอ่ะเห็นไหมผมถอนไปแล้วหนึ่ง payment เนาะอันนี้กำลัง payment ที่สองนะครับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่อ่ะก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ วิธีสมัครอ่ะผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างอ่ะเมื่อเพื่อนๆสมัครเสร็จแล้วนะครับ ก็คือวิธีการใช้งานเลยก็คือนะเราจะต้องมาเก็บอ่าเคลมตัว spin เนี่ยอ่าทุกๆหนึ่งชั่วโมงนะครับอ่าให้กดเคลมเลยนะครับอ่ากดเคลมตรงเนี้ยอ่าเรากดเคลมปั๊บเราก็จะได้ spin มาสิบห้าใช่ไหมเราก็จะไปกด spin ตัวนี้นะครับอ่าก็ลองกด spin ดูนะครับอ่าทีนี้เราสามารถอ่ามาเล่นตรงพวกอันนี้ได้นะครับ ก็คือเราจะหา spin เพิ่มโดยการเล่นเกมพวก Island นะครับ แล้วก็มี offer นะครับ offer ต่างๆเนี่ยอ่าหรือทำแบบสอบถามเพื่อแลกกับตัว spin แล้วก็เล่นเกมติดตั้งเกมลงในมือถืออะไรพวกนี้เนาะอ่าอันนี้เราก็มาเคลมได้ตรงนี้นะมาทำ offer มันก็จะทำให้เรามี spin เยอะขึ้นนะครับ แล้วก็เราไปปั่นดอลลาร์กันนะครับอ่ะอ่าแล้วมีอะไรอีกที่เราจะหา spin เพิ่มได้ก็มีเนี่ยแหละเมนูด้านล่างเนี่ยมีลอตเตอรี่นะครับอ่ามีอ่าเคสมีเกมนะครับ แล้วก็มีเชิญเพื่อนนั่นแหละครับ ก็คือ My Invest มี offer พวกนี้นะครับ แล้วก็มีอ่าตัว bomb นะเกมไอเกมระเบิดอะไรเนี่ยแหละอ่ะเราก็ตรงนี้มันจะให้เคลมได้ทุกๆหนึ่งชั่วโมงนะอ่าอ่ามันมีโฆษณาเราก็ปิดไปแค่นั้นเรากดดูนะครับ bomb อ่ะมันก็จะประมาณนี้ครับอ่ะ ทีนี้มันต้องมีอ่าตัว spin นะครับ เพื่อมาเล่นเกมตรงนี้เนาะอ่าเราสามารถเล่นได้นะอ่ะแต่ผมแนะนำให้ไปเล่นตัวไอ Island นะครับ ก็คือมันจะได้เยอะมากนะครับ ได้เป็นอ่าเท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 ่าตัวเลยครับอ่าเราก็จะได้เพิ่มขึ้นมาอ่าตัวนี้ก็เป็นลอตเตอรี่นะครับอ่าเราก็สามารถซื้อได้นะอ่ะตรงนี้เนี่ยวิธีหาตัวอ่า spin เพิ่มนะครับ เพื่ออ่าที่เราจะไปปั่นเหรียญดอลลาร์กันนะครับอ่าซึ่งมันเป็นของฟรีนะครับ มันเป็นเงินที่ฟรีๆมันก็ต้องใช้เวลาหน่อยนะครับ เราก็อ่าเราว่างเราก็อะไรเราไม่ต้องไม่ต้องจริงจังอะไรมากมายนะก็คือเหมือนเราเป็นรายได้เสริมอะไรเนี่ยค่อยๆมาเก็บค่อยๆมาเก็บอะไรเงี้ยเออเนี่ยมันมี การถอนผ่านอ่า WebMoney WebMoney อะไรเนี่ย Neteller ก็มีมีหลายตัวเลย Wallet ก็คือมี Skrill PayPal อ่า Coin ด้วยนะ มี บี ที ซี นะอ่ะ อันนี้ผมก็ถอนไปหนึ่งครั้งละ ก็เลยเอามาแนะนำนะครับ ก็คือเว็บนี้มันเป็นเว็บที่เปิดมานานแล้วนะครับ หลายปีแล้วนะครับ ทีนี้ ถ้าจะให้ดีเราก็ไปชวนเพื่อนของเราอ่ะให้มาเล่นด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยมันจะทำให้เราอ่าเลเวลขึ้นมาได้นะครับ up level อ่า up level แล้วก็เราจะสามารถเปิด อ่าเปิดเคสเปิดอ่า ดอลลาร์ได้เพิ่มนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือเราสามารถสมัครได้หลายๆหลายบัญชีได้นะครับเออมันมันไม่จำกัดนะครับอ่าเราใช้อ่า Gmail เรานี่แหละอีเมลเราอ่าล็อกอินด้วย Google ทุกวันนี้มันล็อกอินด้วย Google อยู่แล้วเนาะแล้วก็เอาตัวนั้นเลยนะครับอ่ะ เห็นไหม spin ไปเดี๋ยวผมจะ เอาตัวอย่าง อ่าบัญชีที่ผมสมัครอีกบัญชีหนึ่งมา spin ให้ดูนะครับ อ่าอันนี้ ตัวอย่างอีกบัญชีที่ ผมสมัครแล้วก็เริ่มต้นเลย spin เลยครับอ่าเก็บมาดูนะว่ามันแตกดีไหม อ่าช่วงแรกๆมันแตกดีนะครับอ่าเราต้องไป up level นะพอเหรียญเริ่มเยอะเริ่มเยอะอย่างเงี้ยหลังๆมันจะ อ่านานๆแตกทีอะไรอย่างเงี้ย นะครับ อ่ะมาดูนะครับ โอเคมีมีบาร์ให้เลือกเออมันก็จะมี อ่า ศูนย์จุดสองสาม ดอลลาร์เนาะอ่าถ้าเรา เราก็ต้องเลือกเลือกถูกอะ เลือกถูก อ่าผมก็เลือกถูกเลือกผิดอันนี้ก็ผิดไปนะครับถ้าถูกมันก็ได้นะโอเคไหม อ่ะ แล้วก็ spin ต่อไปอย่างงี้ อ่า spin ไปเรื่อยๆ โอเคดูครับเข้าเข้านะโอ้โหเดี๋ยวดูเข้าไหม อ่าหนึ่งชั่วโมงเราก็มาเก็บใหม่นะครับถ้าเราอยากได้ อ่าตัว spin เยอะๆเราก็ไปทำ offer นี่แหละครับอ่าผมก็เอาทำ offer นี่แหละสำหรับลิงก์สมัครผมทิ้งไว้ให้ด้านล่างในรายละเอียดของวิดีโอนะครับแล้วก็ถ้าวิดีโอนี้มีประโยชน์กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะครับแล้วก็สามารถถอนเงินได้จริงเว็บไซต์ดีๆที่จะเอามาแนะนำกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ